หมอไทยว่าไว้ลมเหน็บมาลมชาตามลมชาเข้าลมตะคริวแทรกลมตะคริวลงเมื่อใดลมอัมพฤกษ์จะถามหา เหน็บ เป็นจุดเริ่มต้นของอัมพฤกษ์เหน็บมาก่อนชามาตามตะคริวลงอัมพฤกษ์แทรกเพราะฉะนั้นแล้ว หมอไทยชอบพูดอะลมไหลเวียนไม่ดีจึงเป็นเหน็บชาตะคริวจริงๆแล้วใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ เราถึงเรียกว่าลมลมเหน็บลมชาลมตะคริวทุกอย่างเกี่ยวกับลมแล้วจะทำยังไงหมอไทยบอกหมอไทยไม่รู้จักวิตามิน B1 หรอกหมอไทยบอกว่าเหน็บชาตะคริวอะเพราะลมมันไม่เคลื่อนถ้าจะทำให้ลมเคลื่อนอย่าลม ยาลมลดร้อนทำให้เลือดลมไหลเวียนดียาลมไม่ใช่แค่แก้ลมยาลมทำให้ระบบย่อยอาหารดีทำให้เลือดลมไหลเวียนดีเหน็บชาตะคริวก็อาจหายได้ด้วยยาลมเชื่ออาจารย์เชื่อหมอไทยกินยาลมก่อนอาหารหรือหลังอาหารสัก1 อาทิตย์ชีวิตจะดีขึ้น ไม่เชื่อกลับไปลองทำดูเลย